สวัสดีครับกับ channel ของ Power 519ครับวันนี้ก็ จะตอบโจทย์น้องๆหลายๆท่านนะก็มีหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับตัว multi effect นะฮะที่จะมีสอบถามว่า multi effect ควรจะต่อตรงไหนดีฮะต่อเข้าหน้าตู้แล้วเสียงมัน บี้หรือว่า เสียงเหมือนกับว่าเราไม่ได้ดังใจพอสมควรวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูก็แล้วกันว่า ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่า เจ้า multi effect นะเหมือนผมใช้ multi effect นี้นะฮะเป็น Boss ME5 เหมือนเดิมผมมีตัวเดียวนี่แหละตอนนี้ จริงๆจะสั่งตัว Boss GX 100ไว้ของหมดซะก่อน <laughs> ประมาณนั้น แล้วผมมีแอมอยู่3หัวนะฮะตอนนี้เป็น มีโจโยแมนแอมมีตัว Marshall แล้วตัวนั้นเป็น EVH นะฮะเดี๋ยวเราจะต่อเข้าหน้าตู้หมดทุกตัวเลยฮะเดี๋ยวมาดูว่า เสียงมันจะต่างกันมากแค่ไหนนั่นเองนะฮะแล้วเราควรจะทำอย่างไรกับถ้าเสียงแล้วที่เราไม่พอใจประมาณนะเดี๋ยวมาอันนี้คือจะได้ยินเสียงสดๆที่จากตู้ลำโพงไปเลยอันนี้ก็จะใช้กีตาร์แบบ กีตาร์ประกอบของผมเองนะฮะราคาไม่ได้ 3,000 น่ะเดี๋ยวกีตาร์ราคา 3,000 ก็เสียงอันนี้คือ Sound Factory นะฮะที่เขาเซตมาของ Boss ME5 เลยเป็นเสียงของเขาเองนะฮะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูก็แล้วกันว่า ตัวนี้ใช้งานโจโย Bantamp มันเป็น Bantamp ซอมบี้นะแต่เราเปิดเสียง clean เพราะว่าเราต่อเข้าหน้าตู้ตามปกติเลย สายนี้คือต่อเข้าหน้าตู้แล้วเรียบร้อย เรามาเปิดดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะฮะลองฟังกันเลย เดี๋ยวลองหาตัวอื่นที่มันแบบรู้สึกว่ามันจะ เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณ ประมาณนี้ที่น้องเขาน่าจะเป็น feel ประมาณเหมือนก็เสียงมันจะบี้บี้ แบบนี้นะฮะ มันไม่มี dynamic เลย โอเคอันนี้สำหรับโจโยมันดังแบบนี้เดี๋ยวมาดูตัว Marshall มันดังแบบไหนนะฮะอันนี้จำเสียงนี้ไว้นะเราตัวเสียงที่มันไม่ค่อยดีตัวนั้นก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันที่ Marshall ต่ออันนี้เสียงโจโยเฮ้ยจำก่อนจำเสียงโจโยก่อนแล้วกัน เสียงแบบนี้ฮะ เสียงน้องเขาน่าจะประมาณนี้นะฮะมันก็จะคล้ายๆว่ามันจะบี้หรือเปล่า ก็จริงๆแล้วมันเป็นเสียงที่เป็น distortion แล้วเขาก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าบอกว่าออกลาย USB เนี่ยตัวนี้เสียงค่อนข้างจะดีเลยอาจจะมีเบสออกเยอะแต่ตอนนี้พอเราต่อ เข้ากับหัวแอมป์แล้วออกตู้ลำโพงมันอาจจะฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูหัวตัวอื่นบ้างผมจะต่อ Marshall แล้วก็ต่อ EVH ดูฮะว่าเสียงมันจะต่างกันขนาดไหนนะฮะ เบอร์เดียวเดิมเบอร์เดิมอันนี้ก็คือเบอร์15นะ เบอร์15ของ Boss นะฮะ อย่างเงี้ย เสียงแบบนี้ เบอร์15นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว Marshall ต่อว่าเสียงเป็นยังไงนะฮะโอเคครับต่อไปเรามาลองกับตัวแอม Marshall บ้างอันนี้ก็เปิดทุกอย่างอยู่ตรงกลางหมดนะแล้วก็เบอร์15เหมือนเดิมสำหรับ Boss ME25 ลองฟังเสียงกันดูว่ามันจะบี้แบนอย่างนี้ว่ามา ก็ค่อนข้างที่จะ บี้นะ เรียกว่าเสียงแย่พอสมควรเลย <laughs> เดี๋ยวต่อไปเรามาลองดูตัว EVH แอมใหญ่ดูบ้างนะฮะว่าเสียงเป็นยังไงนะอันนี้เมื่อกี้โจโยมาต่อที่ Marshall เดี๋ยวไป EVH โอเคเดี๋ยวเรามาลองกับเจ้าหัวแอม EVH กันดูบ้างฮะ เบอร์15เหมือนเดิมนะเสียงต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงจาก EVH ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ จะเห็นได้ว่า EVH เสียงต่างมากเลยฮะมันดูไม่บี้เลยนะฮะ แปลว่าตัว Marshall ใส่ตรงนี้ ค่อนข้างจะบี้เลยแต่โจโยก็ ค่อนข้างจะบี้เหมือนกันนะเสียงมันไม่สม่ำเสมอแต่พอเข้ากับหัวแอม EVH นี่มันแบบ มาเต็มฮะเสียงมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เรียกว่าตอบโจทย์ให้น้องๆเข้าใจนะฮะว่าตัว multi effect ที่เขาเซตค่ามาให้เรานะก็คือ preset ที่มาจากโรงงานเองนะมันอาจจะไม่ support ทุกอย่างนะฮะใน หัวแอมต่างๆตู้แอมต่างๆเสียงมันอาจจะต่างกันไปในแต่ละตู้แต่ละหัวอย่าเพิ่งไปโทษเอฟเฟกนะเพราะว่าที่เขาเซตมาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ support ทุกอัน เช่นลำโพงแต่ละตัวจะแตกต่างกันนะฮะ อย่าง Marshall ตัวนี้เป็นตู้ปิดนะ แต่ว่าดอก 8 นิ้ว แต่ด้วยความที่มันเป็น Marshall เนี่ย มันเสียงมันจะคมๆนะฮะ เหมือนคล้ายๆกับ Fender พวกประมาณนั้นนะ ก็จะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา Fender ก็จะออกด้านใสๆกริ๊งๆกุ้งกริ๊งประมาณนะฮะ Marshall ก็จะออกแบบด้านหนาๆเหมือนกับเขาก็จะเหมือนกับ คล้ายๆกับ กีตาร์ Fender กับกีตาร์ Gibson ประมาณนั้นนะมันเป็น feel ประมาณนั้นนะฮะทำให้ตัว Marshall เนี่ย เสียงมันคมมันก็เลยออกว่าเสียงแตกไม่ค่อยชัดเจนมาก แต่พอเรามาใส่หัว EVS ที่ 50 วัตต์เนี่ย เบอร์ 15 ที่เราเปิดใน Multi Effect เนี่ย เสียงมันไม่ได้บี้เลยฮะ ที่เราฟังมาเห็นไหมฮะ มันไม่ได้บี้นะ เสียงมันดีเลย เสียงมันแตกโหดดีมากเลยนะฮะ แปลว่า มันไม่เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ <laughs> มันเกี่ยวกับตู้ที่มัน เขาเรียกว่ามันไม่ค่อนข้างที่จะไม่ match กันในเรื่องของเสียงนั่นเองนะฮะ แต่ว่าผมลองใส่อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองเป็นแบบว่าลดคีย์นิดนึง เห็นไหมฮะ มันเข้าได้เลยสำหรับตัว EVS เสียงมันมาเต็มเลยนะฮะ แปลว่า เอฟเฟกต์มันไม่ได้บี้อย่างที่คิดนะฮะ เพราะว่ามันเรียกว่ามันไม่ match กับตัว เขาเรียกว่าตู้แอมมากกว่านะฮะ เพราะว่าตู้แอมเราก็ต้องมาปรับในแต่ละตู้แต่ละ อุปกรณ์ อันนี้ผมทำให้เห็นให้ภาพชัดเจนเลยคือ Joyo Marshall EVS ด้วยเอฟเฟกต์เสียงเดียวกันเห็นไหมฮะ น้ำเสียงมันต่างกันมากๆ ทีนี้ เราจะแก้ยังไง ถ้าบอกว่าเราเล่นกับอุปกรณ์ของเรา เดี๋ยวผมจะมาเซตกับตัวที่เป็น Marshall เลยนะฮะ เพราะ Marshall มันแย่สุดละที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเซตยังไงกันไปะ โอเคครับ เรากลับกันที่ Marshall แล้วนะ ตัวที่แย่ที่สุดมาลองฟังเสียงดู เห็นไหมฮะ เสียง Marshall มันดูบี้แบนมากๆนะฮะ เสียงไม่มี dynamic อะไรทั้งนั้นเลยนะสำหรับเอฟเฟกต์เบอร์ 15 ตรงนี้มา เดี๋ยวเรามาเซตกันใหม่นะฮะ เพื่อ เอามันออกในเสียงที่ไม่ต้องการนี่ฮะ เราไม่ต้องเซตที่เอฟเฟกต์นั่นเอง มาดูกัน โอเค ตอนนี้มาอยู่หน้าเอฟเฟกต์แล้วนะฮะ ตอนนี้เบอร์ 15 ที่บอกว่าเสียงมันโคตรบี้ ถ้าเล่นกับ Marshall นะ ตัว Joyo ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่เข้า EVS นี่คนละเรื่องนะฮะ เสียงมันคนละเรื่องเลยจริงๆ เห็นไหมนี่เสียงจาก Marshall อ่ะไม่ยากเราก็ต้องมาเซตมันเพื่อให้มันได้ตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับผมก็จะ edit มันนะฮะตัวนี้มันมีอะไรมันมี preamp อยู่เราลอง preamp ออกไปก่อนนะฮะไม่เอา preamp ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ก็ยังแตกบี้อยู่นะฮะเอา overdrive ออกไปเลยไม่รู้ว่า overdrive อะไรตอนนี้ มันเป็น overdrive อยู่แต่ว่าไม่รู้เป็นเบอร์ไหน น่าจะเป็น ตัว fuzz หรือเปล่าไม่แน่ใจ เสียงมันออกเป็น fuzz อยู่นะฮะเป็นตัวสุดท้ายอันนี้เราอยากได้เสียงที่ต้องการเราก็มาปรับเอาใหม่แค่นั้นเองฮะ ตามความต้องการเราเลย เปลี่ยนเอฟเฟกต์ตัวนั้นไปซะ มันจะได้ไม่รบกวนไม่หนวกหู <laughs> ตามความกัน อันนี้ผมเลือกเป็น Tube Screamer เดี๋ยวใส่กับ Preamp ที่เป็นเสียง แตกนิดนึง เสียงมันเริ่มโหดขึ้นแล้วเห็นไหมฮะเราก็สามารถเซตมัน พวก equalizer ต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเซต ก็ลดเสียงที่เราไม่ต้องการออก เราชอบแบบนี้แล้วก็ค่อยมาปรับเสียงตามความต้องการเรา เอา เกรน เห็นไหมฮะพอเราปรับแล้วเสียงมันก็เริ่มมีน้ำมีนวลมากขึ้นแล้วฮะแค่นั้นเองนะฮะ จากเอฟเฟกต์ที่มันบี้ๆอยู่นะ เรามาปรับที่คลัตช์บ้างก็ได้ เอาเสียงที่มันแบบ ให้มันได้ยินเสียงชัดเจนขึ้น เห็นไหมฮะเสียงดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องมีปัญหาเลยฮะสำหรับเอฟเฟกที่เขา preset มาต้องบอกว่ามันไม่ได้ support ทุกตู้นั่นเองนะฮะนี่ผมทำให้เห็นชัดแล้วนะฮะว่าแต่ละตู้ผมมีลอง3หัวเนี่ย มันแตกต่างกันชัดเจนเลยนะฮะแค่นั้นเองนี้เรามาปรับให้มันเสียงให้มันดีก็ได้ฮะเพราะว่า มาแก้มันไปเลยตามความต้องการเรานะ ต้องบอกว่าตัว Marshall เนี่ยมันดอก8นิ้วเองฮะดอกเล็กๆมันก็เลยทำให้แบบว่าเราต้องมาปรับให้มันมากขึ้นนั่นเองเราต้องการ dynamic มากแค่ไหนมันไม่ใช่ต้องการเบส เพิ่มเสียงกลางลดเสียงหลัง เราจะเปลี่ยนเสียงไปเลยก็ได้ ถ้าเรามีตัวตั้งเสียงมันดีแล้วก็มันเข้ากับกีตาร์เรากับตู้แอมแล้วก็ไม่มีปัญหา คือปรับเสียงไหนมันก็จะเข้าหมด เราจะปิดไปเลยก็ได้ถ้าเราไม่ต้องการเสียง crunch นะฮะ นั่นเองนะฮะวิธีการปรับเราก็ ปรับเสียงตัวนั้นซะที่เราไม่ชอบที่มันไม่เหมาะกับตู้แอมของเรานะฮะที่เราเล่นอยู่นะฮะก็แค่นั้นเองนะฮะมันก็จะทำให้ได้เราได้ยินเสียงตามความที่ต้องการเราก็เริ่มปิดอะไรที่เสียงตัวนั้นมันเปิดอยู่นั่นเองนะฮะเราอาจจะชอบแล้วก็เปลี่ยนเสียงไปอย่างอื่นไปเลยไม่มีปัญหาก็คือหลักๆก็คือมาจากเอฟเฟกต์นั่นเองฮะบางตัวมันก็เสียงที่มัน match กับตัวตู้แอมบางตัวก็อาจจะ ไม่ match กับตู้แอมตัวนี้เราต้องมาแก้ไขเอาเองนะฮะตามความต้องการของเรา ประมาณนี้คิดว่าน้องจะ พอเข้าใจนะครับสำหรับการ ปรับเอฟเฟกต์จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ได้เป็นที่เอฟเฟกต์แค่อย่างเดียวนะเพราะว่าอุปกรณ์เรามันไม่ match กันกับตู้แอม หรือกีตาร์บางตัวเสียงที่เขาเซตมา preset จากโรงงานอาจจะไม่ match เสียงมันก็เลยฟังดูบี้แบนนะฮะเราก็สามารถที่จะมาปรับแต่งได้นะฮะอย่างที่ผมทำอยู่นะฮะเราก็เซตตัวที่ มันมีปัญหาพูดง่ายๆตัวที่เราบอกว่ามันบี้มันแบนก็มาแก้ไขที่ตัวนั้นให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการนั่นเองนะครับเพื่อจะได้เหมาะกับอุปกรณ์ของเรานะฮะทุกอย่างมันสามารถปรับแต่งได้หมดนะฮะไม่ว่าเราจะต่อเข้าข้างหน้าตู้หรือต่อเข้าช่อง send return อะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วหลักการมันก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่า อย่างที่บอกเข้าต่อ send return อาจจะ เสียงต่างกันไปแต่ว่าเราต้องมาเซต ตัวเอฟเฟกต์อยู่ดีนะฮะถ้าต่อหน้าตู้ต่อได้เหมือนกันนะฮะต่อได้ที่ไหนก็ต่อได้ฮะอยู่ที่เราต้องปรับแต่งให้มันเหมาะสมกับ ค่าที่เราต้องการนะฮะเสียงที่เราต้องการเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะฮะแค่นั้นเองนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมือใหม่ที่หลายท่านที่บอกว่าซื้อเอฟเฟกต์มา multi effect แล้วบอกว่าเสียงมันไม่ดีจริงๆแล้วมันอาจจะเฉพาะเสียงนั้นที่มันไม่ match กับ ตัวตู้แอมของเราก็เป็นได้นะฮะก็ลองไปเซตหรือว่าลบค่าตัวนั้นออกแล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่เอาเสียงที่เราต้องการนะฮะแค่นั้นเองฮะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะตัวนี้ทำให้เห็นได้ชัดนะว่าเสียงมันแตกต่างกันมากมายจริงๆนะฮะแต่ว่าพอเรามาเล่นกับอีกหัวอันแอมหนึ่งเสียงมันได้ฮะไม่มีปัญหาแต่ถ้าพอเล่นอีกหัวหนึ่งอ้าวมันแย่ฮะประมาณนั้นนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะ เขาก็ไม่ได้ว่าเซตมาไม่ดีแต่เขาไม่ได้เซตมาเพื่อครอบคลุมทุกตู้แค่นั้นเองฮะทุกหัวแอมหรือว่าทุกตู้แอมนะฮะมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราได้เสียงดีทุกๆ preset นะฮะเราก็ต้องมีการแก้ไขมันให้มันตามความต้องการเราแค่นั้นเองนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมือใหม่ด้วยนะฮะที่หาวิธีการปรับอยู่หรือว่าจะ มีอุปกรณ์แตกต่างกันไปแล้วบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้ผมมันไม่ค่อย match หรือว่าเอฟเฟกมันเสียงไม่ดีเหรอตู้แอมผมไม่ดีเหรอหรือว่ากีตาร์ไม่ดี เอาหลักๆฮะ เอฟเฟกมาก่อนนะฮะก็คือถ้าเขา preset มาเราก็ไปแก้ไขซะแค่นั้นเองให้มันเหมาะสมกับอุปกรณ์ของเรานะฮะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ